อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คบคนเช่นอะไรก็เป็นคนแบบนั้น ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงอาจจะเคยได้ยินกันมามาก ว่าศีลไม่เสมอกัน ก็มักที่จะอยู่ร่วมกันไม่ได้ ซึ่งศีลที่หมายถึงนั้น ก็ไม่ใช่เพียงแค่เป็นคนที่มีคุณธรรม หรือการหมั่นรักษาศีลห้าข้อ หรือการรักษาศีลแปดที่มันจะเหมือนกันไปเลยสักทีเดียว แต่ทว่าศีลที่ได้กล่าวไว้ในข้างต้นนั้น ก็หมายถึงศีลธรรม ความคิด ความอ่าน ความชอบของแต่ละบุคคลนั่นเองครับ คนที่มีศีลไม่เสมอกัน ก็คือคนที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน ซึ่งหลายคนก็คงจะคิดว่า หากว่าเป็นเช่นนี้ ก็แค่ปรับตัวเข้าหากันให้ได้ แต่หากมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันก็อาจจะแตกต่างกันมากจนเกินไป การปรับตัวเข้าหากันนั้น มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากครับ โดยเฉพาะการพยายามปรับตัวอยู่ฝ่ายเดียว และก็มีคำกล่าวที่ว่า คนเรานั้นคบคนแบบไหนก็จะเป็นคนแบบนั้น ก็อยากที่จะให้ลองได้พิจารณากันดูครับ ก็เพราะว่าผึ้งนั้นมันก็ไม่เคยชวนแมลงวันไปตอมขี้ฉันใด ผึ้งนั้นมันก็ไม่เคยชวนแมลงวันไปกินน้ำหวานไปกินดอกไม้กับผึ้ง ก็ถ้าเราอยู่กับคนที่ใจกว้าง เราก็จะมีสังคมที่กว้างมากยิ่งขึ้น ถ้าเราอยู่กับนักปราชญ์เราก็จะมีความรู้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราอยู่กับคนบุญ เราก็จะเกิดจิตเมตตามากยิ่งขึ้น ถ้าเราอยู่กับคนกล้าหาญเราก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และถ้าเราอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดี เราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ ก็ถ้าศีลไม่เสมอกันนั้นมันก็จึงเป็นเรื่องที่ยากครับที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ ก็จึงจำต้องเป็นพวกเดียวกัน สามารถคุยเรื่องเดียวกันได้ก็ถึงจะอยู่กันได้ ก็เพราะว่าคนแบบเดียวกันนั้นก็มักจะดึงดูดพวกเดียวกัน ก็อย่างวัยรุ่นที่ชอบแว้นเขาก็จะไปจับกลุ่มซิ่งรถ ชอบเข้าวัดเขาก็จะชวนกันไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมหรือทำในเรื่องที่ชอบเหมือนเหมือนกัน คุยเรื่องที่ชอบเหมือนกัน เราจะสนิทชิดเชื้อกับคนแบบไหนนั้นนั่นก็แปลได้ว่าเราก็เป็นคนแบบนั้น เราคุยเราคบกับคนแบบไหนแล้วสบายใจไม่อึดอัด ก็ขอให้ได้รู้ไว้เลยครับว่า เราก็กำลังจะกลายเป็นพวกเดียวกับเขา แมลงวันนั้นมันก็ไม่ชวนกันไปกินน้ำหวานเกสรดอกไม้สวยๆหรอกครับ มันก็ชวนกันไปกินแต่ขี้กินแต่ของที่มันเน่าเสียไปดมดอมสิ่งปฏิกูลเช่นเดียวกัน และก็เชกเช่นเดียวกันครับที่เราก็ไม่เคยเห็นผึ้งชวนกันไปกินขี้กินของเหม็นๆมันก็เหมือนกันก็เพราะว่ามันเป็นพวกเดียวกัน มันก็จะชวนกันทำในสิ่งที่มันชอบเหมือนกันคิดเหมือนกัน มันก็จึงไม่มีใครตักเตือนกันได้ ก็เพราะว่าชอบเหมือนกันนั่นเองครับ และถ้าอยากจะรู้ว่าใครเป็นแบบไหน ก็จำจะต้องดูกันนานๆใช้ปัญญาพิจารณา ลองสังเกตว่าเขาคุยกับคนแบบไหนคบกับคนแบบไหนแล้วสนิทด้วย ก็จะสามารถรู้ได้ครับ ก็เพราะว่าถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันแล้ว ศีลไม่มีความเสมอกันมันก็คบกันไม่ได้หรอกครับ ก็ให้เราลองสังเกตจากตัวของเราเองก่อนครับ ว่าคนที่เราคบด้วยในค่าเฉลี่ยห้าคน ที่เราคลุกคลีที่เราสนิทด้วยจริงๆ และก็ให้ใช้เวลาอยู่ร่วมด้วยกันมากที่สุด ก็ลองมองดูห้าคนในชีวิตนี้ว่าการที่เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากที่สุดในแต่ละวัน เราก็จะได้รับอิทธิพลมาจากพวกเขาไม่มากก็น้อยครับ ก็ถ้าเราอยู่กับใครเราก็จะเป็นสิ่งนั้น ก็อยากที่จะให้เราได้ลองตั้งคำถามกับตนเองดูครับว่า เราอยากจะเป็นผึ้งหรืออยากที่จะเป็นแมลงวัน สุดท้ายเราก็เป็นคนที่สามารถเลือกได้เองครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอกันในส่วนของหัวข้อที่ก็เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง บุญจะเป็นตัวนำทางให้ไปเจอคนที่มีบุญและศีลที่เสมอกัน ท่านผู้ฟังครับ และถึงแม้ว่าเรานั้นก็อาจจะไม่มีคู่บุญ แต่ก็ขอให้ได้ทำบุญติดตัวเป็นบุญคู่ตัวเอาไว้ คู่ก็อาจจะมาไม่เร็ว แต่หากว่าเรามีคู่อยู่ ไม่ว่าจะอยู่ขอบฟ้า เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางมาเจอกันจนได้ครับ ก็จึงอยากที่จะขอให้ได้อดทนรอเอาไว้ อย่าเพิ่งไปคว้าเอาคนอื่นมาแก้เหงา ก็เพราะหากว่าเราไม่ได้จริงใจ ไม่ได้รักเขาตั้งแต่แรก มันก็เป็นเรื่องที่ผิดบาปครับ และสุดท้ายแล้ว มันก็จะมีแต่ทุกข์กับทุกข์เพียงเท่านั้นครับ ก็เคยได้ยินกันไหมล่ะครับว่า คู่ชั่วคราวก็มักมาแล้วก็จากไป แม้ว่าจะอยู่กันไป มันก็ไม่คงทนถาวรหรอกครับ ถึงเวลาไม่เขาก็เรานั่นแหละครับ ที่จะต้องจาก และเมื่อต้องโบกมือลากันทั้งที่ใจยังรัก แม้ว่าจะคาดหวังว่าจะฝากชีวิตไว้กับเขาจนลาจาก เมื่อคำตอบของชีวิต มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้ ทั้งเขาและก็เราก็อาจจะเดินมาไกลได้เพียงเท่านี้ เราก็จึงจะต้องวางแผนใหม่ ตั้งหลักใหม่ แต่ทว่าแผนการที่จะมีแฟนทันที เพื่อที่จะหาคนคลายเหงาคลายทุกข์นั้น ก็อยากที่จะขออนุญาตแนะนำเอาไว้ครับว่า มันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปหรอกครับ ก็เพราะว่านั่นมันก็เป็นการสร้างทุกข์และก็สร้างบาปให้กับตัวเองเพิ่ม ก็หากว่าในเวลานี้ใจของเราก็ยังเจ็บ ก็ขอให้ปล่อยให้มันเจ็บ ให้มันรู้สึกว่าเจ็บมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็อยากที่จะให้เราได้พิจารณา ให้รู้เท่าทันมันจริงๆเสียก่อนครับ ก็อย่าเพิ่งไปเอาชนะมัน หากว่ายังรู้สึกเจ็บอยู่ ก็เพราะว่ามันจะไม่ช่วยให้เราลืมได้เร็วเลยครับ แต่มันก็กลับจะเพิ่มความเจ็บซ้ำๆให้กับตัวของเราเอง การปล่อยวางตัวเอง ปล่อยใจให้ได้เป็นอิสระ นั่นก็ถือได้ว่าก็เป็นอีกหนทางที่จะนำเราไปสู่ความหลุดพ้น ก็เพราะว่าใจที่วางนั้นก็คือใจที่นิ่ง ใจที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีก มันก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราจะรู้สึกว่ามีพลังน้อยๆ ยิ่งได้หันหน้าเข้าหาทางธรรม ก็จะยิ่งเพิ่มความร่มเย็น ความสุขสงบใจให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นครับ ก็ลองมาพิจารณาเก้าข้อนี้ดูครับ กับเก้าข้อที่ใช้ดูว่า คู่ของเราเป็นคู่รักที่มีศีลเสมอกันหรือไม่ และก็อยากที่จะเรียนกับท่านผู้ฟังกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเรื่องของความรัก เรื่องชีวิตคู่ มันก็ไม่มีสูตรที่จะสำเร็จตายตัวหรอกครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีวิธีคิดหรอกว่าคู่แบบไหนก็ถึงจะไปกันรอด แบบไหนอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ไปกันไม่ได้ ก็หากไม่ได้ลองคบกันดู และก็เรียนรู้กันจริงๆ เราก็ลองมาดูเก้าสาเหตุ เก้าข้อเหล่านี้ที่เป็นสาเหตุลำดับต้นๆ ที่จะทำให้คู่รักไปด้วยกันไม่ได้ ว่ามีสาเหตุอะไรกันบ้าง ก็ลองมาพิจารณากันดูเลยครับ สาเหตุที่หนึ่งก็คือการนอกใจ และก็มีคำกล่าวที่ว่า ความร่ำรวยก็พิสูจน์ใจชาย ความลำบากพิสูจน์ใจหญิง และก่อนที่เราจะคิดจะมีคนใหม่ ก็อยากที่จะให้เราได้คิดถึงวันที่เราเคยสัญญากับเขาและเธอเอาไว้ ก็หากว่าคนคนนี้เราก็ยังรักษาสัญญาเอาไว้ไม่ได้ คนต่อไปนั้นมันก็คงจะเหมือนเดิมครับ การถมความอยากในใจของตนเองให้เต็มนั้น มันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ก็ต่อให้เราอยากเพียงใดก็ตาม ก็จงรู้สึกละอาย ก็อย่าปล่อยให้ใครๆเขามาว่าเราได้ครับ ว่าดีชั่วก็รู้หมด แต่ก็อดไม่ได้ สาเหตุในข้อที่สอง ก็คือนิสัยเข้ากันไม่ได้ นิสัยเข้ากันไม่ได้ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ชอบเที่ยวผับ ชอบแสงสี ทว่าอีกคนก็ไม่ชอบที่ที่เสียงดังๆ หรือการที่ได้พักผ่อน ก็คือการได้นอนชิลๆอยู่บ้าน ก็เป็นสิ่งที่อีกคนหนึ่งชอบ ส่วนอีกคนนั้นก็คือการได้ออกไปปาร์ตี้ หรือการไปพบเจอผู้คน แบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากครับ ที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ สาเหตุที่สามก็คือการมองเพียงรูปร่างภายนอก หากว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นคนที่สนใจแต่รูปโฉมภายนอก ข้อนี้มันก็จะกลายเป็นความลำบากของคู่ชีวิตอีกคนไปเลยทันทีครับ ก็หากว่าเราสามารถที่จะยอมรับในกฎของไตรลักษณ์ได้ ก็คือความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ก็คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ธรรมดาของความเสื่อม หากว่าเราเข้าใจได้จริงๆ เราก็จะสามารถมองเห็นความดีของคู่ชีวิตได้มากกว่าอายุ หรือเรื่องของรูปลักษณ์ หรือรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปตามช่วงอายุ ตลอดถึงสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนเดิมของเขาหรือเธอครับ สาเหตุที่สี่ก็คือมุมมองทางด้านการเงินที่มีความแตกต่างกัน ก็เพราะว่าการใช้เงินที่ค่อนข้างแตกต่างกัน มันก็คือปัญหาใหญ่ในชีวิตครอบครัวครับ ก็ขอยกตัวอย่าง เช่นภรรยาอยากซื้อโน่นนั่นนี่ ฝ่ายสามีก็ห้ามนี่นั่นโน่น และถึงแม้ว่าเราก็อาจจะมองมันว่าเป็นเหตุเล็กๆ แต่มันก็อาจจะบานปลายได้ในวันหนึ่งครับ โดยเฉพาะหากว่าฝ่ายที่ต้องการจะใช้เงินจำนวนนั้น ก็เป็นคนที่หาเงินได้น้อยกว่า แล้วก็ยังมาต้องเบียดเบียนรายได้จากอีกฝ่ายด้วย เช่นนี้มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้ในภายหน้าครับ สาเหตุที่ห้าก็คือความห่างไกล และก็มีคู่ชีวิตหลายๆคู่ที่มีเหตุให้จำจะต้องแยกย้ายกันไปทำงาน ก็จึงทำให้ความรักความผูกพันนี้ มันก็เริ่มจืดจาง บางคู่นั้นก็เข้าขั้นถึงกับเห็นสัจธรรมในชีวิตคู่ ก็ในเมื่อมีแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วจะมีไปทำไม เราก็เลิกกันเถอะ ก็จึงเป็นคำตอบของชีวิตคู่ที่มีบทสรุปให้ต้องเลิกรากันไปในที่สุดครับ สาเหตุที่หก ก็คือวิธีการเลี้ยงลูกที่มีความต่างกัน คู่ชีวิตที่ไม่สามารถมีลูกได้ ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการหย่า แต่ทว่าการมีลูกแล้ว ทัศนคติของการเลี้ยงลูกที่มีความแตกต่างกันมากจนเกินควรนั้น ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุก็เป็นได้ครับ ก็อย่างเช่นว่า ลูกฉันต้องเรียนอนุบาลเท่านั้น ตกลงว่าลูกทำผิด ฉันตำหนิลูกได้หรือเปล่า คุณโอลูกมากเกินไปหรือเปล่า ต้องให้เงินลูกใช้เดือนละเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ก็ถึงจะให้ลูกมีแฟนได้ จะให้ลูกเรียนสายศิลป์หรือสายวิทย์ดี ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พ่อแม่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ก่อนเช่นกันครับ ทั้งตัวของผู้เป็นพ่อและแม่ ก็ล้วนแล้วแต่มาจากต่างครอบครัวกัน ก็จึงมีพื้นฐานและแนวการในการดำเนินชีวิตของแต่ละครอบครัวที่มีความแตกต่างกัน ฉะนั้นในเรื่องของวิธีการเลี้ยงดูลูกที่มีความแตกต่างกันมากจนเกินไปนั้น ก็จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ชีวิตคู่ไม่มั่นคงได้เช่นเดียวกันครับ สาเหตุในข้อที่เจ็ด ก็คือปากไม่ดี ก็เพราะว่าคนเราโดยมากนี้ ในตอนที่คบกันใหม่ๆ ต่างคนเขาก็ต่างซ่อนลายเอาไว้มิดชิด แต่เมื่อพอได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ต่างฝ่ายเขาก็ต่างปล่อยของที่เก็บเอาไว้อย่างเต็มที่ คำพูดในบางคำที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากปากของคู่ชีวิต วันหนึ่งพอได้ประจักษ์ด้วยตนเอง มันก็อาจจะกลายเป็นอีกอย่างก็ได้ครับ และก็ว่ากันว่าในเวลาที่เราทะเลาะกับคนที่เรารัก ที่เราแคร์ เราก็จะสรรหาคำพูดที่แย่ๆมาพูดให้ฝ่ายตรงข้ามได้ยิน ส่วนหนึ่ง นั่นก็เพราะเรารู้ข้อด้อยของคู่รักเราดี และก็อยากที่จะขออนุญาตเตือนเอาไว้สักหน่อยนะครับ ว่าการที่เราได้สรรหาคำพูดที่เจ็บแสบที่สุด มาว่ามาพูดจาทำร้ายคนที่เรารักมากที่สุดนั้น เมื่อเขาได้ฟังจบ พอเรื่องราวมันจบลง ตัวของเราที่เป็นคนพูดเองนั่นแหละครับ ที่จะเป็นคนที่เจ็บแสบมากที่สุด สาเหตุที่แปด ก็คือการชอบลงไม้ลงมือ และก็อยากที่จะขอเรียนให้ได้ทราบครับว่า เหตุการณ์เช่นนี้ มันก็ไม่เพียงแต่จะทำให้ฝ่ายตรงข้าม เขาต้องเจ็บเพียงร่างกายเพียงเท่านั้น แต่ทว่ามันก็ยังจะเจ็บปวด ทำให้เจ็บลึกเข้าไปในจิตใจ จนมันกลายเป็นปัญหาใหญ่ และก็อยากที่จะขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟัง ก็ขอย้ำกันไว้เลยครับว่า การทำร้ายร่างกายกันนี้ มันก็ไม่ใช่เพียงความผิดแต่ในครอบครัวเท่านั้น แต่มันก็ยังเป็นความผิดทางด้านกฎหมาย ที่ก็ค่อนข้างจะร้ายแรงพอควรครับ ก็จึงอยากที่จะขอให้ฝ่ายที่เป็นผู้ลงมือได้ลองหันมาพิจารณาดูครับว่า หากว่าผู้ที่ถูกกระทำนั้น เขาก็คือพ่อคือแม่ของเราเอง แล้วเราจะรู้สึกอย่างไร และสาเหตุสุดท้ายในข้อที่เก้า ก็คือขาดความรับผิดชอบ ก็เพราะว่าคู่ชีวิตที่มีอุปนิสัยในทางที่ไม่ดี ก็อย่างเช่นขี้เกียจทำงานบ้าน ไม่รักษาความสะอาดในบ้าน หรือไม่รับผิดชอบในหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านี้ล่ะครับ มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนนิสัยของอีกฝ่ายไปแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว ก็หากว่าไม่ยอมปรับตัว มันก็คงจำจะต้องลาจากกันไป สุดท้ายก็อยากที่จะขอฝากกันเอาไว้ครับว่า ก็อยากที่จะขอให้ได้พากันหมั่นไปทำบุญ พากันสั่งสมบุญเข้าไว้ เมื่อไรก็ตามที่เรามีบุญ เมื่อบุญมันมากพอ บุญนี่แหละครับ ที่มันจะเป็นตัวนำทางให้เราได้ไปเจอคนที่มีบุญ และก็ศีลที่เสมอกัน ก็จะเห็นว่าคนที่มีศีลสมบูรณ์ไม่พร่อง เขาก็มักจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ศีลขาดไม่ได้หรอกครับ ก็เพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่อง หรืออยู่กันไปได้ มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันก่อนจากอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง จะต้องอยู่คนเดียวให้ไหว ถึงแม้ว่าจะไม่มีกำลังใจจากใครก็ตาม ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงแนวทางสำหรับท่านที่มีความปรารถนาและมีความประสงค์โดยชัดเจนอยู่แล้ว ว่ามีความต้องการที่จะดำเนินชีวิต โดยไม่ปรารถนาที่จะมีคู่ครอง ทางท่านที่มีความตั้งใจหรือจะไม่ตั้งใจก็ตาม ก็สามารถที่จะลองพิจารณากันดูได้เช่นเดียวกันครับ และหลักการของการใช้ชีวิตในชีวิตของคนเรานั้น ที่จะมีความสุขได้ อันดับแรกเลยก็คือ เราก็จะต้องสร้างพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีกันเอาไว้ก่อน ก็อาจเรียกได้ว่าเมื่อสุขภาพร่างกายของเรานั้นมีความสมบูรณ์แข็งแรง ถึงจะอยู่ในช่วงวัยใด ก็ย่อมที่จะมีอารมณ์ที่สดใสแจ่มใสอยู่เสมอ ซึ่งจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดี การที่เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนี้ เมื่อเราอยากที่จะทำอะไรก็จะทำได้หลายอย่าง ได้ทำในหลายๆสิ่งที่เราอยากจะทำ เราก็จึงจะต้องรู้จักที่จะรักตัวเอง และก็อยู่คนเดียวให้มีความสุข เพราะในชีวิตของคนเราทุกคนนี้ก็ได้ดำเนินไปในความไม่แน่นอนกันอยู่ทุกขณะ หากว่าในวันใดวันหนึ่งที่คนข้างๆของเรานั้นไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจเราเหมือนเดิม หรือไม่อยากที่จะเดินร่วมทางกับเราอีกต่อไป เมื่อเราได้เตรียมตัวและเตรียมใจเอาไว้แล้ว เราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ ก็เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างเลือกทางเดินที่เป็นของตัวเองกันทั้งนั้น และก็แน่นอนว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ไม่มีใครที่จะสามารถเดินเคียงข้างเราไปได้จนสุดปลายทาง ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราได้คิดไว้อยู่เสมอว่า อย่าให้คนคนหนึ่งต้องกลายเป็นทั้งหมดของชีวิตเรา ความซาบซึ้งที่มีมันทดแทนความผูกพันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนแปลกหน้า คนเราทุกคนนี้ก็ต้องเรียนรู้ที่จะยิ้ม แม้ว่าในใจของเราจะเจ็บสักแค่ไหนก็ตาม และลึกๆแล้ว ธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนเช่นเราท่านทั้งหลายนี้ โดยมากนั้นก็ล้วนแล้วแต่ที่จะมีความเห็นแก่ตัว ที่มีอยู่ในตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วตัวของเราเองนี้ก็จะต้องรู้จักที่จะเผื่อใจเอาไว้สักหน่อย อย่าได้ไปคาดหวังให้มันมากนัก ว่าใครเขาจะดีกับตัวเราไปจนตลอด เราก็ควรที่จะต้องฝึกยิ้มอยู่บ่อยๆ แล้วก็จะต้องทิ้งสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข การที่เราจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้นั้น เราก็อาจจะมีบ้างที่จะต้องกระทบกระทั่ง และเมื่อมีเรื่องที่ต้องผิดใจกับผู้อื่นอยู่บ้าง ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ปกติ แต่เราก็จะต้องรู้จักดูใจตัวของเราเองอยู่ตลอด เพื่อไม่ให้การกระทบกระทั่งกันนั้นนำมาพร้อมกับความโกรธ ความเกลียดกัน ในส่วนของใครคนอื่นก็อาจจะไม่พอใจเรา โกรธเรา เกลียดเราได้ แต่ทว่าตัวของเราเองนั้นก็จงได้ระงับ และมีสติเตือนใจตัวของตัวเองอยู่เสมอว่า อย่าได้โกรธหรือด่าว่าใครก็พอ มันที่จะเตือนใจของตนเองอยู่เสมอว่า อย่าได้เลือกที่จะคบคนเพียงเพราะหน้าตา คนหน้าตาดีก็ไม่ใช่ว่าจิตใจจะต้องดีตามไปด้วยเสมอ ไม่ใช่ว่านิสัยจะต้องดีเหมือนรูปร่างหน้าตา และก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธได้ยากว่าคนเราทั้งหลายในสมัยนี้ โดยมากนั้นก็มักที่จะชอบมองกันแต่เพียงแค่ภายนอกเท่านั้น เราก็จึงจะต้องรู้จักเตือนตนเองอยู่เสมอ ว่าจะต้องมองคนอื่นให้ลึกถึงจิตใจที่แท้จริง ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนเช่นอะไร เป็นแบบไหนอย่างไร และก็ขอให้เรานี้ได้หมั่นทำความเข้าใจอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรเลยที่จะเหมือนเดิม ก็ขอให้ได้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และก็โลกของเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนไปในทุกเวลา ทุกนาที ตามกาลเวลา อย่าเอาวิธีการเก่าๆ มาแก้ไขวิธีการใหม่ๆ แน่นอนว่าคนสองคนก็รักกัน ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา อย่าได้เอาแต่ร้องไห้ อย่าเอาแต่เรียกร้อง ชีวิตของคนเราจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยตัวของเราเอง ก็ขอเตือนเอาไว้ว่า ยิ่งเราได้กำไว้แน่นมากเท่าใด ก็จะยิ่งมีความสูญเสียมาก ก็ขอท่านผู้ฟังลองได้คิดดูว่า หากท่านได้กำเม็ดทรายไว้ในมือและยิ่งกำมันจนแน่น มันก็จะร่วงออกจากมือท่านมาก และก็เช่นเดียวกันครับ กับคนที่เราได้กำเขาไว้แน่นมากเท่าไหร่นั้น เขาก็จะยิ่งพยายามที่จะตีห่างออกจากเราไป ก็เพราะว่าความอึดอัดใจ ก็ขอให้รักษาน้ำใจกันเอาไว้จะดีกว่าครับ และเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกสิ้นหวังอยากที่จะร้องไห้ ก็ขอให้ได้ร้องมันออกมา แต่เมื่อร้องจนพอใจแล้ว ก็จะต้องลุกขึ้นมาเดินหน้าใหม่ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง ในวันข้างหน้านี้ก็ขอให้ทุกท่านอย่าได้ท้อ ในยุคที่จะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งให้ได้ถึงที่สุด ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านได้สู้ไปพร้อมกันนะครับ สุดท้ายนี้ คนคนหนึ่งที่จะมีความเป็นห่วงเรามากที่สุด ไม่ว่าเรานั้นจะทุกข์หรือจะสุข หากคิดดูให้ดีแล้ว คนคนนั้นก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คนคนนั้นก็คงจะไม่ใช่ใครเลย นอกจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่จะเป็นคนหวังดีกับเรามากที่สุด ก็คงจะเป็นตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะอยู่เคียงข้างเป็นที่พึ่ง ให้ความช่วยเหลือกับเราได้ตลอด และสำหรับท่านใดที่ยังเหลือพ่อและแม่ ปู่ย่าตายาย บุพการีผู้มีพระคุณต่อท่านนั้น ก็ขอฝากเอาไว้นะครับว่า ท่านก็คือคนที่หวังดีต่อคุณมากที่สุด อย่าได้นึกถึงท่านทั้งสอง เฉพาะตอนที่ไม่มีเงิน ในสายตาของพ่อและแม่นั้น ตัวของเรานี้ก็ยังจะคงเป็นเด็กอยู่เสมอ ท่านก็จะเห็นว่าเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา หากว่าจะทำอะไรที่ไม่ดีที่จะมีผลเสียกลับมานั้น ก็ขอให้ได้ย้อนนึกถึงพวกท่านให้ดีเสียก่อนที่จะลงมือทำสิ่งนั้นลงไป ก็เพราะคนที่จะเสียใจมากที่สุดไม่ใช่เพียงตัวของเราเองเท่านั้น แต่ก็คงจะต้องเป็นท่านทั้งสองอย่างแน่นอนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทาง และหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะแยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ